น้องบีเกออกมาเล่นข้างบ้านค่ะลงรถ ลงจอดรถน้องบีเก อ้าวอ้าวอารมณ์ดีค่ะ มื้อนี้ฝึกหัดคลาน เก่งแล้วได้เท่าไรก็เอาค่ะชัยโยชัยโยชัยโย โอ้ยใหญ่หลาย อันยางนี่ถนัดถนัดค่ะอันยางช่อแน่ฝนฝนฝน ก้าวขาปั๊บปั๊บเลยฝน ฝน อ่า นั่งนั่ง อ๊บ มันนี่หัดคลานครับ ได้ได้น้อย อ้าวอ้าวมากล่องมากล่องจ๊ะเอ ยิ้มแน่เนี่ย <laughs> อารมณ์ดียิ้มจักหน่อยแน่เนี่ย ยิ้ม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 ท่านี้ละ สวัสดีครับก่อนหาไทยสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายมากล่องมากล่อง อ่า ท่านี้ละค่ะ เอากันที่จังสิล่ะ อืม